สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้นำเอาเจ้า เอส ยู วี นะครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี ครับ ตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ รถมือเดียวด้วย ไมเลจวิ่งสมน้ำสมเนื้อ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถกันครับ มาถึงแล้วนะครับ ได้มาอีกหนึ่งคันนะครับ สดๆ ใหม่ๆ เช่นเคยนะฮะ มันคือ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเพียวๆ เลยครับ ตัวน้ำมันล้วนเพียวๆ เลย คันนี้เป็น GLC Off-Road นะฮะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รถเนี่ยสีบรอนซ์เทา silver เดิมโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นตัวไฟหน้าแบบ แอล เอส แล้วนะครับ เป็น Intelligent Light System ของ Mercedes นะครับ ซึ่งตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยสามารถนะครับขยับได้ตามพวงมาลัยเรานะครับ สามารถเลี้ยวได้เลยเอาไว้ง่ายๆนะครับ ตัวโคมไฟไม่มีร่องรอยเลยนะครับ สวยใสเป๊ะอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะครับให้ด้านบน ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ ตัวกระจังหน้าเองซึ่งเป็นลักษณะของโครเมียมสองเส้นแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยชำรุดเลยนะครับแล้วมาพร้อมกับดาวใหญ่อยู่ตรงกลางโลโก้ Mercedes ฝังอยู่บนหน้ากระโปรงหน้านะครับ เป็นลักษณะแบบดาวจมแบบนี้นะครับ ตัวกันชนหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง หก จุดด้วยกันนะครับ สวยมากนะครับ ใครชอบสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวตามผมมาดูด้านข้างครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็ไปที่ตัวล้อแม็กเช่นเคยนะครับ ตัวล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็ก Mercedes นะครับ ตรงรุ่นของเจ้าออฟโรดนะฮะ ก็เป็นล้อแม็กสไตล์ ห้า ก้านนะครับ ปัดเงาแบบนี้นะครับ มีตัวฝาของ Mercedes อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวฝาไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะ ตัวล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับ รัดด้วยยาง Pirelli ปี สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ตัวสภาพยางดอกยางนี่ก็เรียกว่าเหลือๆเลยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะฮะ ยาวมาอีกหน่อยนะครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ เป็นลักษณะแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟเลี้ยวฝังอยู่ในตัวโคมไฟเรียบร้อยแล้ว กระจกของเขานะครับ ก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้หมดเวลาล็อกรถเนี่ย ตัวหูช้างก็จะพับให้เรียบร้อยนะครับ มาด้านข้างตัวกาบบันได โอ้โห นี่ รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะส่วนของแหลกหลังคาสามารถเก็บของไว้บนหลังคาได้เลย รถเนี่ยสมบุกสมบันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สไตล์ เอส ยู วี Crossover ของ Mercedes เนี่ยสามารถลุยได้ทุกที่ทุกถนนเลยดีกว่านะครับ มาตามมาดูทางด้านหลังของเจ้า GLC คันนี้ตามมาดูครับ มาถึงด้านหลังของเจ้า GLC นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ โฟร์เมติก ต่างๆนะครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี อยู่ครบเลยนะครับ ตัวข้างบนนะครับเป็นสปอยเลอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ติดหมดทุกดวงนะครับ การปัดน้ำฝนใช้งานได้ครบเลย โคมไฟหลังนะครับ ซ้ายขวานะครับ ลักษณะ Full แอล อี ดี นะ เวลากลางคืนสวยมากนะครับ เป็นไฟวิ่งแบบนี้คู่กันนะครับรวมถึงไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับแล้วไฟถอยด้วยโลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลาง ด้านล่างในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับก็จะมีลักษณะไฟทับทิมซ้ายและขวา แล้วก็ปลายท่อคู่นะครับออกขวาซ้ายเช่นเดียวกัน ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้อีก หก จุดเลย ด้านหน้า มี หก จุด ด้านหลังก็มีอีก หก จุดเช่นเดียวกัน มาครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของฝาท้ายของเขานะครับ เวลาเปิดใช้หนีบก็ได้นะครับ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเรียบร้อย หรือว่าสามารถกดได้จากตัวรีโมทเลยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ตัวโช้คทุกอย่างก็ทำงานเป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยโหเรียกว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สามารถเก็บได้ หรือถ้าอยากจะเก็บของให้มากกว่านี้จุใจกว่านี้ก็สามารถพับเบาะได้นะ ตรงนี้ Mercedes เนี่ยให้ความสำคัญในการใช้งานได้สะดวกสบาย เป็นปุ่มนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวเบาะก็จะเลื่อนไปแล้วนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยเราก็ดันไปนะครับ เปิดได้นะครับ หมดเลย แบ่งตำแหน่งเป็น สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ สามารถปรับแล้วก็พับได้เลยนะครับ ตัวเกี่ยวด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ มีตะกร้าจาก Mercedes ให้หนึ่งใบนะครับ พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย สามารถเก็บของได้นะฮะ รถสวยจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของภายในเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้ตามไปดูครับ อ่า เรามาดูในส่วนของภายในเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับ ก็อย่างแรกเลยตัวรีโมทเป็นลักษณะน้ำเต้าแบบนี้ใช้บิดเอานะครับ ก็เสียบปุ๊บนะครับ บิดได้เลยนะครับ ชึ่งเดียวติดไม่มีอาการลากยาวเวลาสตาร์ทนะครับ รถเนี่ยสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่องไม่ได้สั่นจนเกินไปนะครับ แสดงว่าแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียว แผงประตูของเขานะครับ เริ่มจากตัวลักษณะของลายไม้ก่อน ลายไม้ของ GLC เนี่ยก็จะเป็นลายไม้ลักษณะสีน้ำตาลเข้มนะครับ จะมีริ้วของตัวลายไม้เนี่ยเพิ่มความหรูหราและ luxury นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงให้หนึ่งดอกตรงแผงประตูนะครับ ตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้ครบ ยกเว้นแต่เพียงตัวหัวหมอนนะครับ มีลักษณะเป็นหัวจริงๆ แต่ว่าไม่สามารถบังคับได้นะครับ เป็นตัวหลอกอย่างเดียว เวลาเราจะปรับเนี่ยใช้มือนะครับ กดดึงสลักปลดเอานะครับ ได้แค่นี้นะครับ ประมาณนี้ มาถึงตัวส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน multifunction คำสั่งไม่ว่าจะรับสายวางสายนะครับ กดปุ่ม home ได้หมดทุกอย่างนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ กด mute ได้เรียบร้อย ก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นในส่วนของก้านเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์แบบ เก้า speed G-Tronic ของ Mercedes เรียบร้อยแล้ว Cruise Control นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยเองนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ จากการดึงสลักนะครับ ดึงเอานะครับ เข้าออกได้นะครับ เป็นปกตินะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้านี่อาจจะเกิดอาการเสียหายได้ แต่คันนี้เนี่ยเป็นแบบดึงสลักแบบนี้ก็ง่ายต่อการใช้งานมากๆนะครับ ไมเลจณปัจจุบันวันนี้ที่ผมรีวิววิ่งอยู่ แปดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ในส่วนของช่องแอร์ต่างๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีถึง ห้า ช่องเลย เรียกว่าจุใจมากนะครับ ขวาซ้ายอย่างละหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางมีถึง สาม ช่อง เป็นลักษณะแบบดีไซน์แบบวงกลมแบบนี้ ตัวแอร์นะครับก็แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ อุณหภูมิของตัวแอร์เนี่ยจะขึ้นมาในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียต่างๆ แล้วก็ ตัวหน้าจอมัลติมีเดียของเขาเนี่ยสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วย ที่สำคัญ คันนี้สามารถเลือกสี Ambient Light ภายในได้ถึง สาม สีนะครับ มี Solar Polar แล้วก็ Nature นะครับ ก็แล้วแต่อารมณ์ mood tone แต่ละคนละกันที่อยากจะได้สีไหนนะเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงวิทยุต่างๆนะครับ Navi Radio ดูกด Navi หน่อย Navi ต้องไปอัปเดตนะที่ศูนย์ Mercedes นะครับ ตรงกลาง Power Outlet สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็วางแก้วได้ถึง สอง ใบเลยนะครับ ตัว Touchpad ต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ สามารถเลื่อนเป็น Touchpad ได้ ไม่มีรอยแตกรอยชำรุดใดๆทั้งสิ้น Back Favorite ทุกอย่างใช้งานได้หมดทุกอย่างนะฮะ ด้านซ้ายของเขานะครับจะเป็นส่วนของ Dynamic Select นะครับ Dynamic Select คือโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ Comfort Sport Sport Plus Individual นะครับ ก็สามารถปรับได้เองจาก Individual ได้เลยนะครับ อยากจะให้พวงมาลัยเป็นแบบ Sport เครื่องยนต์เป็นแบบ Comfort หรือเปล่านะครับ Start Stop Auto อยากให้ติดไหม แล้วก็ตัวระบบแอร์ต่างๆ อยากให้เป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบในโหมด Individual นะครับ หรือว่าถ้าอยากให้เขาปรับโดยออโต้เลยก็เป็น Sport Comfort Eco ไปนะครับ แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่นะฮะ Park Sensor นะครับอยู่ครบเลย แล้วก็ตัว M ตัวนี้นะครับเป็นส่วนของการเล่นเกียร์จาก Paddle Shift คือ Manual นั่นเองนะครับ เวลาเราขับไปอยากจะลากรอบหน่อยนะครับ ใช้ Paddle Shift ในการเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ ก็กดที่ตัว M ตัวนี้นะครับ Auto Start Stop นะครับ เปิดปิดได้หมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านขวานะครับในส่วนของ Volume นะครับ Up Down นะครับ สามารถเลื่อนได้หมุนเอานะครับ เป็นแบบไฮโซไฮโซแบบนี้นะครับ Traction Control ตรงนี้ก็มาครบเลยนะฮะ มา มาดูในส่วนของ ที่เก็บของนะครับ ตรงกลางนะครับ มีช่องใส่ เอส ดี card หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ถึง สอง ช่องด้วยกัน ตัวเก๊ะกลางต่างๆ โอ้โห เรียกว่าจุใจใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะครับ มาด้านบนของเขานะครับ ในส่วนของไฟอ่านหนังสือซ้ายขวานะครับ ที่จะออกอยู่ด้านล่างของตัวกระจกมองหลังตรงนี้ติดทั้ง สอง ดวงเป็นปกตินะ ไฟเก๋งด้านหน้า ไฟเก๋งด้านหลังติดหมดนะครับ รวมถึงไฟแต่งหน้าด้วยปุ๊บอ่ะติดเรียบร้อย ซ้ายและขวามีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็เอาว่ารถพร้อมแน่นอน พร้อมใช้พร้อมขับเลยนะครับ ไปเที่ยวได้เลยปลายปีนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ของเจ้า จี แอล ซี ว่ามีความสะดวกสบายขนาดไหนตามไปดูครับ มาในส่วนของด้านหลังของเจ้า จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับ ก็ เริ่มจากตัวแผงประตูเช่นเคยนะครับ ตัวแผงประตูก็จะมีลายไม้ลักษณะเดียวกับคนขับ หรือว่าทั้งคันเป็นลายไม้แบบลักษณะแบบสีน้ำตาลเข้มนะครับ พร้อมกับตัวดอกลำโพงหนึ่งดอกนะฮะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวกระจกก็ใช้งานแบบออโต้ได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างมีในส่วนของม่านด้วยนะครับ ใช้มือดึงนะครับ แล้วก็เกี่ยวเอานะครับ ตัวม่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดนะครับ รอยที่เกิดจากการใช้งานหนักๆตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะฮะ ก็สามารถใช้บังแดดได้นะเวลาเดินทางไกลนะครับ ตัวเบาะเองต้องยอมรับเลยว่า Mercedes-Benz เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องการ นั่งและความสะดวกสบายในการนั่งนะครับ เบาะเนี่ยนิ่มมาก ในส่วนของที่เท้าแขน อาจจะติไปนิดนึงว่าที่เท้าแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงหน่อยทำให้ตัวไหล่เราเนี่ยยกขึ้นมานิดนึง แทนที่มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับพอดีพอดีกับตัวข้อศอกเรานะครับ เราจำเป็นต้องต้องขยับไหล่ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าน่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ก็พอรับได้นะฮะตัวหนังของเขานะครับในส่วนของที่เท้าแขนเนี่ยก็ไม่มีรอยชำรุดเลยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นลักษณะบุแบบกำมะหยี่แบบนี้ก็ไฮโซหรูหราตามสไตล์ Mercedes นะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับที่วางแก้วถึง สอง ใบด้วยกัน แก้วเล็กแก้วใหญ่ตรงนี้ใช้งานได้หมดทุกอย่าง ช่องแอร์ด้านหลังมีถึง สอง ช่องด้วยกันนะครับ แยกซ้ายและขวาสามารถเบาแรงนะครับพัดลมได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถปรับองศาความเย็นความร้อนได้นะ เอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ รายละเอียดตัวรถเป็นแบบนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้ตามไปดูครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี กันนะฮะ นี่สลักอยู่ตรงกลางนี้นะฮะ แต่ละคันก็ที่อยู่ของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ จะขวาจะซ้ายจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี Power Turbo ให้พละกำลังเนี่ยเหลือเฟือแน่นอน แก้มข้างซ้ายและขวารวมถึงน็อตฝากระโปรง ขวาและซ้ายไม่เคยไขไม่เคยแกะเลยนะครับ ลักษณะสีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ รถสมบูรณ์แน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานมีร่องรอยความสกปรกบ้างนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ clean up ให้อยู่แล้วนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลย เม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆ คมกริบเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับเนี่ยคมกริบเลยนะครับ ไม่โดนไม่โดนเลยรถไม่โดนมาแน่นอนนะครับ ตัวโช้คฝากระโปรงเป็นโช้คของ Mercedes ด้วยนะครับ แสดงว่าตัวโช้คฝากระโปรงก็คือไม่เคยมีการเปลี่ยนมาก่อนเลยนะครับคานหน้าสวยมากนะครับ กระปุกน้ำยาหม้อน้ำต่างๆนะครับ ท่อยางท่อแอร์ต่างๆนะครับ ลูกรอกสายพานนะครับทำงานได้เป็นปกตินิ่งเงียบนะครับ สนิทเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนิ่งๆเลยแล้วครับ แล้วก็ตัวเครื่องต่างๆนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มนะครับ รอยรั่วของน้ำมันเลยนะครับ สวยจัดๆเลยผมบอกเลยนะครับ คันหน้าเดิมคันล่างเดิม รับประกันรถสวยจริงๆ ใครซื้อไปก็ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ แถมรับประกันหลังการขายให้อีกนะฮะ อ่ะ คร่าวๆนะครับกับ GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับ รถมือเดียวปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กว่าเองนะฮะ สมน้ำสมเนื้อแน่นอนกับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถมีความเป็นไปได้ยังไง ดอกเบี้ยเท่าไหร่ rate การผ่อนยังไงบ้าง อยากจะดาว ห้าแสน ดาว สองแสน โทรมาปรึกษากันได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ เก้า ห้ ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และฝากช่องทางทาง Facebook และ YouTube นะครับ AB Premium Motor กด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่ง กดสั่นเตือนเข้าไว้นะครับ เวลามีรถใหม่ๆ การนำรีวิวเสนอแบบนี้ใหม่ๆ จะได้ทันท่วงทีในการติดตามข่าวสารของ AB Premium นะครับ ใครมาอยากจะมาเยี่ยมชมบริการหน้าเต็นท์ของเรา ถนนกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงครึ่งถึงราวๆทุ่มหรือ สอง ทุ่ม อยากจะมามืดขนาดไหนก็โทรมานัดก่อนได้เลยเดี๋ยว standby รอบริการอยู่แน่นอนครับ วันนี้ผมฝากไว้ด้วยกับ GLC สองห้าศูนย์ ดี รถมือเดียวไมล์วิ่ง แปดหมื่น ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมฝากไว้ด้วยไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.